อันนี้น่ารักมากแม่ มันน่ารักมาก บอกเลยว่ามีเยอะมากจริง อุ๊ย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนในช่อง Archita Lifestyle เลยนะคะ จากที่เราแบบแกะกระเป๋าอะไรกันไปนะคะ ไม่ได้แกะเสื้อผ้ากันนานมาก วันนี้บอกเลยค่ะว่าเราจะมาแกะสารพัดของกุ๊กกิ๊ก ซึ่งถ้าเกิดว่าใครแบบว่าได้ยินประโยคนี้ทุกคนก็จะรู้เนาะว่ามาจากในการ์ตูนเรื่อง Powerpuff Girl นั่นเองค่ะ ซึ่งในนี้จะเป็นอะไร เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเราก็สั่งมาจากเว็บเดิมที่เราชื่นชอบกัน แล้วก็แกะมาแบบเป็น 10 ปีแล้วนะคะ ก็คือจากแบรนด์ของ Dolls Kill นั่นเองค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้จริงๆแล้วมันเป็นแบรนด์ของอเมริกาที่รวบรวมเหมือนแบบ multi-brand มีตั้งแต่แบรนด์แบบถูกมากๆ ไปจนถึงแบรนด์ที่แบบหลักหมื่นหมื่นกว่า 2-3 หมื่นอย่างนี้ก็มีนะคะ สภาพกล่องในครั้งนี้ที่มาถึงชีค่อนข้างตกใจมากค่ะทุกคน เพราะว่าน้องมาในลักษณะเหมือนแบบถูกรื้อถูกถอนมาแล้ว แล้วก็คิดว่ามันน่าจะเดินทางมาหลากหลายประเทศข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะ ก็เลยทำให้น้องอยู่ในสภาพอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูของข้างในกันเลยดีกว่า บอกเลยว่าวันนี้เราไปไวๆนะคะเพราะของเราเยอะมากจริงๆนี่ แกะไปเลยนะคะ อุ้ย อุ้ยอันแรกมันตะโกนออกมาเลยว่า Powerpuff Girl นี่ โอ้โห น่ารักสุดๆทุกคนมันเป็นเดรสแบบเดรสเอยเดรสใจกุ๊กกิ๊กปุกปิ๊กน่ารักมาก ก็คือมีน้องทั้ง 3 ตัวนะคะ ซึ่งชีตั้งใจจะเอาน้องคนนี้มาใส่คู่กับนี่ค่ะ อันนี้จะแบบไม่ใช่ Powerpuff นะ แต่ว่า มันคือโอ้โห เป็นรองเท้าทำคอนเทนต์ของจริง เอาจริงถ้าเกิดว่าชีย้อนกลับไปเรียนมหาลัยได้ชีก็จะใส่แบบรองเท้าอันนี้ไปเรียน คู่กับกระโปรงนิสิตสีดำเก๋ๆปะหุยเก๋มันชิคมากทุกคนคืออันนี้ตั้งใจซื้อมาแบบใส่กับน้องเดรสคนนี้นะคะ ไปต่อค่ะ บอกเลยว่ามีเยอะมากจริง อุ๊ย อันนี้น่ารักมากแม่ มันน่ารักทุกตัวเลยอะโอ้ยทุกคนคือถ้าเกิดว่าใครแบบเป็นสาวก Powerpuff Girl Powerpuff ใจต้องแบบกรี๊ดกับสิ่งนี้แน่นอน คือจริงๆ อันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบออกแนวชุดนอน เป็นเซ็ตเสื้อ crop อย่างเงี้ยค่ะ น่ารักมาก ซึ่งเราสามารถแบบเอาเสื้อ crop ไปใส่กับยีนอะไรเงี้ยชี้ว่าก็คือได้เลยไม่ติดลายแบบลายน้องแบบใส่ชุดนอน แล้วก็มีแบบ pillow fight กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็มีกางเกงขาสั้นมาให้ด้วยนะคะ ก็คือสามารถแบบใส่อยู่บ้านได้แบบคนน่ารักอ่ะ อุ๊ย มันน่ารักมากอ่ะ เอาจริงๆคือน่ารักแบบน่ารักไปหมดอ่ะ ไปกันต่อ อันนี้มันเป็นเกาะอกคิ้วๆแบบนี้เลย อันนี้ก็คือเน้นแบบสีดำตัดกับแบบสีสันของ Powerpuff Girl ก็คือดูน่ารักเลยนะคะ ต่อไปขั้นกลางในส่วนของอันนี้ยิ่งใหญ่มาก และอันนี้คือแพงด้วยสำหรับราคาข้าวของต่างๆนะคะ เดี๋ยวชีจะขึ้นไว้ให้แล้วกันนะคะ เราจะเพิ่มความรกให้กับออฟฟิศเรายิ่งขึ้นไปอีกค่ะอ่ะให้ทายคืออะไร แม่คิดว่าคืออะไร มันยิ่งใหญ่นะ ให้ทายคืออะไรอ่ะทุกคนคิดมา เก้าอี้ สูบลมทุกคนคือเดี๋ยวจะมีเก้าอี้หนึ่งเดี๋ยวมันจะถูกเป่า แล้วมันก็จะยิ่งใหญ่ยิ่งโตอย่างนี้เลยค่ะทุกคนแล้วมันน่ารักมากดูดิ มันน่ารักมาก เขาเป็นแบบว่าเหมือนเก้าอี้แล้วก็เป่าลมแล้วก็นั่งชิคๆซึ่งตอนแรกชีจะซื้อมา3ตัวแต่ก็แบบราคามันก็แรงพุงอยู่อะค่ะก็เลยแบบซื้อแค่เดียวก่อนนะคะมาเสื้อผ้าอีกสักหนึ่งแล้วกันเนาะอันเนี้ยเป็นอันแรกเลยนะคือเห็นปุ๊บกดอันแรกเลย add ลงตะกร้าเลยค่ะเป็นโทนสีแบบสีฟ้าแบบ cute มากเลยอะทุกคนตอนนี้อากาศหนาวที่ประเทศไทยทุกคนยังใส่ชุดนักเรียนกับเสื้อสเวตเตอร์อะไรอย่างงี้ป่ะถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปได้อาชิตาใส่ชุดนี้คู่กับชุดนักเรียนค่ะขอใส่เลยละกันเพราะว่าอากาศคือค่อนข้างหนาวนะคะที่นี่โอ้ย ทุกคนอะแค่ใส่แล้วก็รู้สึกได้ถึงความแบบ so cute แล้วว่า สุดๆยกให้เลยว่าแบบคือต้องกดสีฟ้าแบบ ตะโกนว่าแบบ bubble อย่างเงี้ยค่ะซึ่ง accessory อันนี้ตอนแรกเหมือนกันกะว่าจะกดมา3อันแต่ก็คิดมาคิดไปคิดไปคิดมาคือซื้อทั้งหมดเนี้ยมันประมาณแบบ 20,000 กว่าแล้วก็ยังไม่รวมค่าภาษีที่เราจะต้องเสียอีกประมาณแบบ 35% นะคะชีก็เลยแบบโอเคอะไรลดได้ก็ลดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบเกินปุยมุยนะคะเพราะว่างบ marketing ของแบรนด์อาชิตาก็คือล้านกว่าแล้วไม่รวมของพวกนี้นะอุ๊ยแต่ถ้าคุณเอิร์ธรู้งบก็จะยิ่งบานปลายไปอีกหนึ่งนะคะชีก็เลยแบบซื้ออันนี้มาด้วยอันนี้ก็จะเป็นเซตพวกแบบอุปกรณ์ทำผมต่างๆซึ่งจริงๆเราเซตเนี้ยชีมองว่าถูกนะเซตนี้จริงๆอยู่ที่ประมาณแบบ 1,000 นิดๆ 1,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนี้ค่าเงิน US ดอลลาร์ค่อนข้างสูงมากด้วยฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าอยากได้ของสิ่งนั้นแต่ว่ายังเป็นของที่แบบเรารอได้แนะนำว่าให้รอก่อนเพราะตอนนี้ US ดอลลาร์สูงมากจริงๆมันอยู่ที่37อะติดเลยแล้วกัน1อุ๊ย มัน so cute นะ มัน so cute แบบ
อุ๊ยอุ๊ยสีผมอะไรเอ่ย
ไปต่อที่เสื้อผ้ากันอีกนะคะก็อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วชีสอยเสื้อผ้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าก็มีซื้อมาใส่เองด้วยแล้วก็ซื้อมาถ่ายงานด้วยนะคะจริงๆแล้วสีชมพูสีเขียวสีฟ้ามันมาตัดกันแล้วสวยมากสำหรับชีคือชีเรียกได้ว่าแบบว่าเป็นสี rainbow ของอาชิตานะคะมันจะต้องแบบเนี่ยเป็นสี3สีเนี้ยค่ะมาคู่กับกระโปรงกางเกงมีความแบบไปตีเทนนิสมาเป็นลุคแบบชิคๆเนาะอ๋ออันนี้เป็นชุดแบบชิลๆเลยอันนี้คือซื้อมาแบบตอบโจทย์ตัวเองสุดๆใส่เข้าออฟฟิศสุดๆค่ะก็จะเป็นเสื้อยืดตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะเป็นน้อง3คนเรียงรายนะคะเป็นอย่างนี้เลยสีมันก็จะเป็นสีพื้นๆก็จะเป็นสีออกแบบเทาๆนะคะซื้อมาอีกเล็บเอยเล็บใจอย่างเงี้ยก็คือเป็นโทนแบบ Power Puff ไปเลย คือจริงๆ แล้วไอชุด Power Puff เนี่ย อันนี้ถือว่ามันเป็นการช็อปครั้งที่ 2 แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้ชีมีช็อปแบบยิ่งใหญ่ไปแล้วเหมือนกันนะคะ แต่อันนั้นเนี่ย unbox ใน TikTok กับ Facebook ค่ะ ก็เลยไม่ได้มาเปิดนะ แต่อันนี้คือแบบยิ่งใหญ่รอบที่ 2 ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเสื้อตัวสุดท้ายของครั้งนี้นะคะ น่ารักมาก จะเป็นแบบ bodysuit เป็นเสื้อนะคะ แล้วก็เป็นกางเกงเลย แต่ในส่วนของกางเกงเนี่ยชีรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราใส่อย่างเงี้ยเราแบบไม่มีความมั่นใจอะไรเงี้ยสามารถใส่คู่กับกระโปรงได้ ก็เดี๋ยวไปลอง match ดูอีกทีว่าเออชุดจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะสร้อยนี่ตะโกนเหมือนกันนะ เป็นแบบใหญ่มาก เป็นแบบโซ่ใหญ่มาก น่ารักมากค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะ ก็จะมีแบบ power puff นะคะ น่ารัก
อโน
อุ๊ย ให้อโนใส่เหรอ ชีว่าอโนใส่ไม่ได้เว้ยอโนมันหัวโตอันนี้ อย่างสุดท้ายนะคะ ในกล่องนี้ต่างหูค่ะ อุ้ยมันพังแล้วอะแม่แรงสุดๆ น้องหลุด เดี๋ยวค่อยเอากาวแปะ ถ้าถามถึงคุณภาพชีว่าก็อยู่ในระดับที่แบบไม่ได้อยู่ในระดับที่ดีอะค่ะทุกคน แต่ว่าก็ถือว่าไม่แย่นะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นแบบของถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ เนี่ยก็คือใส่ได้เป็นอย่างนี้นี่ มันก็จะดูแบบยิ่งใหญ่อาจจะต้องมัดผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งชีก็ชอบนะน่ารักดี จะแบบไป match look ให้ทุกคนดูกันสักแบบ3ลุคอะไรอย่างงี้ดีไหมคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนและนี่นะคะก็จะเป็น 3 ลุคนะคะที่ชี match ให้ดูนะคะสำหรับการ unbox ในครั้งนี้บอกเลยว่าชีชอบทุกชุดจริงๆค่ะ คือใส่ออกมาแล้วรู้สึกแบบมันมีความ Y2K นิดๆ และความน่ารักของการ์ตูน The Powerpuff Girl ที่เราดูกันมาตั้งแต่เด็กนะคะ ก็แบบเหมือนได้บ่งบอกความเป็น character ดี แล้วก็สุดท้ายก่อนจะไปการฝากไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่เราลงคลิปเนี่ยยังไงก็มีออกมาวางขายแล้วแหละ ก็คือเป็นอาชิตานะคะที่ทำกับ Powerpuff Girl ค่ะ ซึ่งก็จะมีแมสด้วยนะคะ ป้องกันฝุ่น PM 2.5 นะคะ แล้วก็ผลิตจากเส้นใยไฟฟ้าสถิตนะคะ ช่วยดักจับฝุ่นละอองนะคะ แล้วก็ป้องกันฝอยละอองจากการไอจามสัตว์คัดหลั่งนะคะ มีน้ำหนักเบาสวมใส่สบาย หายใจสะดวกนะคะ คุณภาพมาตรฐานตาม ASTM เลยนะคะ และมอกด้วยค่ะ ซึ่งข้างในนี่แพ็คออกมาอย่างดีเลย ก็คือทุกคนสามารถแบบหยิบออกไปข้างนอกได้แบบสบายใจหายห่วงได้เลยนะคะ แบบนี้ถ้าเกิดว่าใครเคยใส่แมสแล้วบาดผิวบาดหน้านะ จะบอกเลยว่าแมสของอาชิตาก็คือแบบมันนุ่มมันละมุนและดูสี สีน่ารักสุดๆ สีแบบได้สุดๆ เอาจริงๆ ไม่รู้ว่าจะยังมีหรือเปล่านะ ตอนที่คลิป on แล้วยังไงทุกคนก็สามารถไปติดตามได้นะคะ ในเพจนะคะอาชิตา Official นะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ 450 บาท จะมีทั้งหมด 15 ชิ้นด้วยกันค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย